สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสายหยุดยศกลาง ประธานชุมชนหมู่สามแขวงสามวาตะวันออก ดิฉันรู้สึกมีความยินดีที่ ได้ทำงานร่วมกันหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย มหาลัยเกษตรศาสตร์ โดยการนำโดยอาจารย์พิสุทธิ์บุตรสุวรรณ อันนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกประทับใจและดีใจมากนะคะ ที่ท่านได้เห็นโครงการของดิฉัน ทำปลาแนมและปลาส้มของของชุมชนหมู่สามนะคะ จริงๆแล้วดิฉันก็ทำแบบชาวบ้านของดิฉันนะคะ ที่ทำปลาแนมปลาส้ม เพราะว่าดิฉันเห็นการเป็นอยู่ของดิฉันคืออยู่ติดคลอง มีปลาบางครั้งได้ปลาเยอะ ดิฉันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกับปลาตัวนั้น ก็เลยลองผิดลองถูกในการทำปลาส้มปลาล้า มาเรื่อยๆค่ะ จนมี ทีมงานของมมหาลัยเข้ามาคุยกับดิฉันนะคะ ว่าดิฉันอยากทำอะไรตรงนี้ ดิฉันก็เลยบอกว่าดิฉันอยากทำปลาส้ม เพราะว่าลองทำดูแล้วเอาให้ประชาชนแถวแถวแถบบ้านดิฉันลองชิมบอกว่าทำได้แล้วก็ขายได้นะคะ อันนี้คือจุดประกายที่เราอยากทำปลาส้ม แล้วเรื่องอย่างว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ เราได้ปลาจากคลองธรรมชาติตรงนี้นะคะ เราก็เลยสนใจเรื่องเรื่องปลาส้ม เป็นโชคดีของเรานะคะ ที่ทีมงานมหาลัยเข้ามา เราก็เลยนำเสนอเรื่องปลาส้มให้กับอาจารย์ เพื่อรับไปออบอกกับโครงการต่างๆของอาจารย์นะคะ ว่าเราอยากทำปลาส้มตัวนี้ เพื่อว่าลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกของเราด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เป็นผลตอบรับที่อาจารย์ตอบรับเรามาอย่างดีเลยนะคะ แล้วเราไม่มีปลาส้มอย่างเดียวนะคะ สมัยฉันเด็กๆ ฉันเห็น พวกพี่ๆ ป้าๆ เขาทำเรื่องปลาแนม เราก็สนใจนะคะเรื่องปลาแนม ก็เลยบอกอาจารย์ว่าฉันขอปลาแนมอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะหายไปจากแถวสามวาตะวันออก แล้วเช่นชุมชนหมู่สามของดิฉัน ดิฉันก็เลยขอจาก อาจารย์ว่าขอเพิ่มปลาแนมอีกสักอย่างหนึ่งอาจารย์อาจารย์ก็ตอบว่าได้ ดิฉันก็เลยกลับมาฟื้นฟูปลาแนมโดยการที่ว่า เป็นครูพักลักจำก่อนนะคะ เดิมๆของคนโบราณขายปลาแนมจะใช้มะพร้าวแก่ แล้วก็จะฝืดคอ เราเด็กยุคใหม่นะคะ ก็มาปรับจากมะพร้าวแก่เป็นมะพร้าวทึนทึก แล้วส่วนผสมของเรานะคะของคนโบราณจะ ร่วนๆเราไม่ชอบ เราก็มาเปลี่ยนเป็นนุ่มๆใช้มะพร้าวนิ่มๆแล้วก็ลองให้คนแถวๆเนี้ยช่วยกันชิมและตินะคะผลออกมาว่าสูตรของคนสมัยใหม่ดีกว่าคนโบราณ เราก็อยากเอามา เป็นการสืบสานของดั้งเดิมอันนี้นะคะ ตรงนี้เราก็โชคดีอีกค่ะที่อาจารย์สนับสนุนเราเหมือนกันให้เราทำปลาแนมตัวนี้ จุดเด่นการทำปลาแนมของเราก็คือเราใช้ปลานะคะปลาเราก็ได้จากชายคลองของเราอีกอะค่ะเพราะว่ามันมีมีน้ำขึ้นน้ำลงเราใช้เอ่อวิธีดักลอบแล้วเราก็ได้มาเอ่อโดยการซื้อประชาชนบ้างจับเองบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยว่าเออเราลองมาหลายอย่างนะคะปลานิลก็ได้เออปลานิลหรือปลาฉลาดปลาหมอก็ไม่ดีเท่ากับปลาช่อนนะคะปลาช่อนเราเอามาย่างแล้วก็มาส่วนผสมของเรานะสูตรที่เราได้มาจากโบราณก็โบราณจริงๆเลยค่ะเราไม่ใช้หนังหมูเราไม่ใช้น้ำส้มสายชูเราใช้น้ำมะขามเปียกมีส่วนผสมของข่า อะไรเงี้ยค่ะแล้วผลตอบรับที่เราขายแต่ชาวบ้านเราก็ดีมากเลยค่ะตรงนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็ทีมงานเด็กๆที่เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปลาแนมปลาส้มของเราอย่างนี้นะคะ ก็
ค่ะ อ่า จุดเด่นของปลาส้ม
จุดเด่นของปลาส้มนะคะจริงๆแล้วอ่ะการเริ่มทำปลาส้มดิฉันก็ได้มาจากอาจารย์กูค่ะ ดิฉันเปิด Google เปิดไม่เป็นแล้วค่ะฝ่าจะเป็นได้อะไรได้อย่างเงี้ยดิฉันก็ต้องอาศัยทีมงานของดิฉันน่ะเออเปิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยฝ่าจะศึกษาได้แต่ละอย่างละอย่างนะคะดิฉันก็เอาหลายๆคนมามาปรับใช้หลายๆอาจารย์ Google มาปรับใช้ว่าอย่างนี้เป็นยังไงอย่างนี้เป็นไงความรู้สึกลึกๆของดิฉันน่ะดิฉันอยากได้ดินปลาสิวเพื่อที่จะเอามาใส่ในปลาส้มแต่ถามว่าเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงแล้วดินปลาสิวยังไงอะไรอย่างเงี้ยดิฉันไม่ทราบค่ะจนหาไม่ได้ดิฉันก็เลยมาปรับใช้ว่าเออเราไม่เอาดินปลาสิวแล้วเรามาลองใช้น้ำตาลทรายแล้วมันจะมีผลตอบรับกับอะไรไหม ก็เริ่มจากน้ำตาลทรายนะคะเราก็เออลองมาหมักน้ำตาลทรายแล้วก็ เออกระเทียมอะไรของเราสูตรที่เราได้มาจากอาจารย์เหล่านั้นนะคะก็มาถามคนกินว่าเป็นยังไงคะคนกินบอกใช้ได้ แล้วใส่ส่วนผสมสารกันบูดหรือดินประสิวไหมดิฉันบอกว่าใจจริงอ่ะดิฉันอยากใส่แต่ดิฉันหาซื้อไม่ได้แล้วก็เลยไม่ใส่ค่ะแล้วก็มารู้ว่าดินประสิวมันไม่ดีต่อสุขภาพเราก็เลยไม่ใส่นะคะนี้จุดเด่นของเราคือไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีดินประสิวนะคะกินแล้วเอ่อ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะเราใช้หมักธรรมชาติค่ะ
อ่า ป้าป้าวันจะพัฒนาสินค้าปลาส้มปลาแนมให้ได้รับความนิยมแตกต่างจาก ตัวอ่าจากร้านค้าอื่นยังไงคะ
การพัฒนานะคะจริงๆแล้วป้าอ้วนอ่ะเป็นคนบ้านนอกเออไม่ค่อยมีความรู้อะไรหรอกและทีมงานของป้าอ้วนก็มีแก่ๆกันทั้งนั้นเลยถามว่าจะเอาก้าวหน้าไปเยอะๆไม่ได้หรอกค่ะแต่ป้าอ้วนโชคดีนะคะที่ได้ทีมงานของมอเกษตรเข้ามาให้คำแนะนำหลายๆอย่างเลยถึงช่วงที่อาจารย์มานะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่าเราอ่ะไม่ค่อยได้เจอหน้าอาจารย์หรอกค่ะแต่อาจารย์จะโทรหาดิฉันประจำเลยค่ะว่าป้าอ้วนครับเราจะทำแบบนี้ยังไงอะไรแบบเนี้ยช่วงนั้นนะคะไม่ใช่ว่าอาจารย์จะขี้เกียจไม่มาหาฉันนะคะแต่ว่าช่วงโควิดแรงจริงๆค่ะตอนนั้นใครๆก็ไม่กล้าแม้กระทั่งตัวดิฉันเองก็ไม่กล้าออกที่จะไปหาปลาซื้อปลานอกนะคะเราได้แต่ปลาในคลองของเราตรงนี้นะคะเราก็จะค่อยๆฉันมีปัญหาฉันก็จะโทรหาอาจารย์อาจารย์คะเออจะทำยังไงอะไรอาจารย์ก็ปรึกษามาตลอดเลยนะคะถึงเราเอ่อยุคนี้คือยุคเอ่อ เทคโนโลยีฉันเชื่อเพิ่งจะรู้นะคะว่าเทคโนโลยีดีอย่างนี้ถ้าไม่มีเทคโนโลยีฉันก็ยังเงียบสนิทอยู่ของฉันอย่างนั้นฮะถ้าไม่ได้ทีมงานอาจารย์แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาของเราเนี้ยอาจารย์ก็ดีดีนะคะว่า ไม่ไม่ไม่บ่นฉันว่าเอ้ยยายคนนี้เรื่องมากหรืออะไรยังไงนะให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะเหมือนกับเราได้คุยกันตัวตัวต่อตัวเลยนะคะตรงนี้ถามว่าอยากพัฒนาไปจากที่ว่าดิฉันเคยขายของดิฉันแบบชาวบ้านใส่ถุงพลาสติกเฉยๆนะคะแล้วก็ไปวางขายตามที่วัดบ้างมีกิจกรรมหรือว่าวันประชุมชุมชนดิฉันก็จะมีลูกบ้านดิฉันเข้ามาประชุมชุมชนก็ซื้อของนี้ไปจากที่คุยกับอาจารย์และทีมงานของอาจารย์เข้ามาให้คำแนะนำนะเราก็จะมีการเเขาเรียกซีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนดิฉันยังไม่รู้จักเลยว่าไอซีนคืออะไรเครื่องมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะเราก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์นี่แหละค่ะซีนเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยหรือว่ากลิ่นคือแรกๆอ่ะพอปลาส้มพอจะได้ที่นะกลิ่นมันจะแรงมันจะหอมชวนกินนะไม่ได้กลิ่นอะไรอย่างอื่นนะคะอันเนี้ยแล้วอาจารย์ก็มาแนะนำเออสมควรซีนปากถุงหน่อยดีไหมอะไรเงี้ยดิฉันก็ลองทำดูก็โอเคนะคะแล้วก็มีเอ่อแพคเกจจิ้งโฟมอันนี้ตอนนั้นตอนนั้นอะดิฉันยังไม่ทราบว่าจะไปหาอะไรที่ไหนเพราะบอกตรงว่าดิฉันไม่ค่อยเดินตลาดแล้วก็ไม่ค่อยไปเที่ยวห้างฉันไม่ชอบไปนะก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ดิฉันคุยกับอาจารย์และโครงการนี้เข้ามานะคะดิฉันชวนลูกแล้วก็ทีมงานของฉันคุณบนทิพย์ไปซื้อของเข้าร้าน ฉันก็เลยบอกว่าขอไปดูตลาดหน่อยนะห้างบิ๊กซีตรงเนี้ยค่ะดิฉันเห็นเขาเอ่อฉันเจาะไปเลยนะคะว่าดูปลาส้ม แพ็กเกจจิ้งของปลาส้มเขาเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยพอไปเห็นของเขาเป็นอะไรที่ว่าเออเขาทำแบบเนี้ยเราก็กลับมาพัฒนาว่าเออเราทำแบบนี้ดีไหมอาจารย์แบบนี้ดีไหมอาจารย์เราก็จะถามอาจารย์แล้วก็เด็กๆที่เข้ามาคุยกับเราตรงเนี้ยฮะเด็กๆก็ช่วยหาเออ บรรจุภัณฑ์แปลกๆใหม่ๆมาให้เรานะคะจนเดี๋ยวนี้ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปได้เยอะตั้งแต่มีมอเกษตรเข้ามาเป็นพิธีเอ่อพี่เลี้ยงตรงนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์และทีมงานนะคะเรื่องของเอ่อปลาส้มค่ะ
ทำปลาแนมและปลาส้มมากี่ปีแล้วคะเริ่มตั้งแต่ปีอะไร
ปลาแนมเนี่ยมันทำมานานแล้วนะคะก็หลายปีอยู่นะปลาแนมอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผู้สูงอายุตรงนี้ก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะเนาะแต่ปลาแนมเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นของสิริมงคลฉันถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นสิริมงคลคือมันเหมือนเฟื่องฟูเวลางานบุญงานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไปเลี้ยงพระหรือเลี้ยงคนมันก็เหมือนขนมถ้วยฟูอย่างเงี้ยมันฟูแล้วเสร็จแล้ว โบราณอ่ะเขากินปลาแนมคือปลาแนมแบบแห้งๆอันนี้เราก็มาปรับใช้กันถามว่าเอออย่างอย่างแฉะครั้งแรกเลยไหมคะฉันทำอย่างแฉะไปมีคนถามว่าข้าวตูเหรอ ถามข้าวตูเอาลองชิมก่อนค่ะฉันบอกเขาว่าลองชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไงพอเขามาชิมรสชาติของเราแล้วก็ฟาร์มที่ว่า เออ นิ่มตรงนั้นก็ทำให้เป็นติดใจตลาดนะคะว่าไม่เอาและแบบเก่ายายอ้วนแกทำนะเออขอโทษนะคะยายอ้วนคือคนแถวนี้เรียกฉันว่าป้าอ้วนหรือยายอ้วนนะคะเป็นชื่อเล่นของดิฉันตรงนี้นะคะก็เลยติดไปเลยว่าเออป้าอ้วนหมู่สามอย่างเงี้ยนะคะต้องต้องบอกสักนิดนึงเดี๋ยวคือใครยายอ้วนนะคะก็ตัวดิฉันเองนี่แหละค่ะก็เลยบอกว่าเออทำปลาแนมสูตรนี้นะนิ่มอร่อยมะพร้าวเราก็จะไม่ใช้มะพร้าวแก่ซะเกินไปเราจะใช้มะพร้าวทึนทึกอันนี้เราเริ่มทำปลาแนมมาเอ่อก่อนปลาส้มนะคะตรงนี้ สาเหตุที่ทำก็คิดว่าต่อไปคงไม่มีคนเอ่อผู้สูงอายุที่จะสอนเราต่อไปก็ไม่ไม่มีและเราก็เลยมาปรึกษากับป้าทิพย์ว่าป้าทิพย์เราทำไหมถ้าเรามีออเดอร์เยอะเราจ้างสามารถจ้างคนงานหรือไม่ก็เอ่อกรรมการชุมชนมาช่วยกันปอกมะพร้าวย่างปลาอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดที่ว่าเออเราเริ่มทำปลาแนมมานะคะแล้วไปขายตรงไหนก็มีแต่คนติดใจวันนี้หรือวันพระนี้จะต้องได้กินปลาแนมวันไหนถ้าไม่ได้กินทุกคนจะบอกว่า ฉันคอยมาหนึ่งอาทิตย์ฉันไม่ได้กินเลยช่วงที่เราไม่ได้ขายปลาแนมช่วงนั้นคือช่วงโควิดโควิดแรงที่วัดไม่มีกิจกรรมแล้วก็งานไม่มีเลยนะคะว่าเรามีงานอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเราจะหายไปพักหนึ่งนะคะปลาแนมเนี่ยเราก็จะหยุดไปพักหนึ่งเราเพิ่งมาตื่นตัวครั้งเมื่ออาจารย์เข้ามาส่งเสริมเราตรงนี้ก็ปลาแนมก็ออกตลาดได้ไกลนะคะจริงๆแล้วปลาแนมเราเนี่ยจะอยู่แค่หมู่สามแล้วก็คลองสามแล้วก็แถบวัดสุทธิสะอาดนะคะว่าเออปลาแนมป้าอ้วนตรงนี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาโครงการของอาจารย์ไปได้ไกลเลยค่ะปลาแนมตัวนี้ไปส่งเอ่อไปต่างจังหวัดไปอะไรตรงเนี้ยคนไม่เคยกินครั้งแรกที่ทีมงานของอาจารย์มาขายปลาแนมนะคะจะตอบว่ามีหนังหมูไหมมีไส้กรอกไหม สูตรของป้าอ้วนไม่กินไส้กรอกแล้วก็ไม่มีหนังหมูนะคะอันนี้เป็นจุดเด่นที่เรานะคะปลาแนมของหมู่สามป้าอ้วนนะคะไม่มีไส้กรอกไม่มีหนังหมูตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของปลาส้มก็บอกแล้วสาเหตุว่าเราบางครั้งเรายกยอได้ปลาเยอะมากเราไม่รู้จะทำอะไรปลาเค็มก็แล้วบางครั้งแดดไม่มี เอ่อปลาร้าก็นานฝ่าจะได้กินจนเอ่อพวกคนผู้ชายบอกว่าลองทำปลาส้มไหม เออตอนนั้นเราทำปลาส้มจากปลาสวายเราได้ปลาสวายด้วยนะคะเสร็จแล้วบางคนไม่กินปลาสวายไม่อะไรแบบเนี้ยพอมีปลาตะเพียนเราก็ลองทำปลาตะเพียนจากเอ่อ ลำคลองปลาที่ได้จากลำคลองนะก็เอามาแจกค่ะเริ่มแรกนะคะเราแจกกันกินแล้วก็ยอมรับคำติชมของคนที่ว่าเราแจกไปแล้วว่าเป็นอย่างไรรสชาติอันนี้สมควรปรับนู่นปรับนี่เรื่องของเรื่องคือเราต้องต้องยอมรับว่าเออข้างนอกเขาคิดกันอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยเอ่อพอเราได้แจกไปแล้วอะไรไปแล้วตอนหลังเราก็เริ่มมาทำขายขายแล้วก็เป็นที่ยอมรับหลายๆที่นะคะบอกว่ายายอ้วนทำได้เลยขายได้เลยตอนนี้เราก็พอมีออเดอร์บ้างแล้วก็มีของอาจารย์ที่ทีมงานของอาจารย์กับเด็กๆก็หาออเดอร์มาให้กับเราด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
อยากให้มีโครงการนี้ในอีก ปีถัดไปหรือไม่คะ
ค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ ดิฉันอยากให้มีส่งเสริมต่อไปนะคะเพราะว่าดิฉันได้โครงการนี้ดิฉันได้รับ อะไรที่ดีๆกับชุมชนเยอะมากเลยค่ะอย่างเช่นเรื่องของการตลาด ถามว่าดิฉันได้รับได้การตลาดของดิฉันดิฉันก็แถวแถบบ้านเนี่ยค่ะดิฉันก็จะได้คนรู้จักป้าอ้วนเยอะแต่ถามว่าโครงการนี้เข้ามา ทั้งปลาส้มและปลาแนมของดิฉันน่ะได้ออกไปไกลถึงต่างจังหวัดนะคะปลาปลาแนมไปถึงจันทบุรีไปถึงเอ่อ ขอนแก่นไปถึงลพบุรีแล้วก็ไปถึง ปทุมธานีนะคะตรงนี้ถ้าไม่มีโครงการนี้มาดิฉันก็ไม่ไม่ทราบว่าจะไปยังไงอะไรแบบนี้นะคะแต่นี้ได้ผลประโยชน์แล้วก็ดีจากโครงการนี้นะคะและที่สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการขายออนไลน์ ดิฉันไม่เป็นเลยนะคะบอกตรงว่าไม่เป็นเลยดิฉันบอกกับเด็กๆว่าเออ เนี่ย เบื่อไหมที่มาสอนป้าทำออนไลน์หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเผอิญมีทีมงานของอาจารย์นะคะแกเข้าใจว่าคนแก่ไม่รู้เรื่องอะไรแกก็ใจเย็นนะคะแกพยายามสอนดิฉันเรื่องกับเออออนไลน์ทำแบบนี้แบบนี้นะทำอะไรอย่างเงี้ยแกก็ค่อยๆศึกษาไปอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยจน ไปไปไปเข้าออนไลน์กับเขาได้แล้วก็ไปรู้จักร้าน ร้านอะไรนะที่เขาส่งของเขาเรียกแฟกแฟกดิฉันเถียงกับเขาเลยใช่ไหมคะจะบ้าเหรอแฟกไงเขาส่งเป็นเอกสารจะเอาปลาแนมไปส่งได้อย่างไรเขาก็ขำใหญ่เลยค่ะไม่ใช่แฟกแบบนั้นอ๋อพอดิฉันเข้าไปที่ร้านนึกได้อ๋อถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้ร้านแฟกนี่มันส่งไอ้นี่เองเหรือก็ไปคุยเหมือนความโง่ของดิฉันนะคะไปคุยกับร้านแฟกเขาก็บอกว่าชื่อเขาเป็นชื่อแฟกตัวนี้ตัวนี้นะคะก็เลยว่าเออรู้จักการขายวิธีการเอ่อเก็บเงินส่งโอส่งของอะไรต่ออะไรแบบนี้จริงๆแล้วฉันไม่รู้จะไปส่งยังไงอะไรยังไงที่แรกหนักใจมากเลยค่ะบอกตรงว่าหนักใจมากเลยไอ้เรื่องการไปส่งของไปอะไรแบบนี้แต่พอเด็กๆของอาจารย์นะคะมาสอนพอฉันไปได้สองครั้งคราวนี้ฉันสนุกกับการขายของออนไลน์ก็เลยมามาเอ่อมีอะไรปัญหาก็ไปถามน้องหนูอันนี้ป้าไม่เข้าใจทำยังไงอะไรแบบเนี้ยน้องก็จะสอนเราอะไรเงี้ยฮะจนตลาดของเราเดี๋ยวนี้ออกไปไกลแล้วนะคะเพื่อนๆของดิฉันอะเมื่อก่อนนี้เราไปประชุมกันเขาจะให้ดิฉันแบกของไปขายเขาใช่ไหมคะเช่นปลาส้มปลาแนมอะไรเงี้ยดิฉันบอกว่าทำไม่ทันหรอกเอ่อพรุ่งนี้จะไปแล้ว อีกวันหนึ่งจะทำปลาแนมปลาส้มไปเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวนี้เราก็ใช้วิธีการส่งของอันนี้ค่ะสั่งกันทางโทรศัพท์แล้วเราก็ส่งทางไปรษณีย์อันนี้ส่งทางแฟกแฟกอะไรเงี้ยนะคะอันเนี้ยเราก็คิดว่า ดีดีมากๆเลยกับโครงการอันเนี้ย แล้วก็ถามว่าอยากให้โครงการเนี้ยสนับสนุนเราต่อไหม ใจดิฉันนะคะอยากให้ต่อค่ะเพราะว่า เหมือนดิฉันน่ะเป็นคนบ้านนอกเปรียบเสมือนอาจารย์มาสอนเอ่อดิฉันจะพูดอยู่เสมอนะคะว่าเหมือนตัวดิฉันเราเป็นควายควายจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีฉันไม่เคยรู้เรื่องเลยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาเข้าโครงการนี้สอนให้ว่าเออตรงนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เออตรงนี้คือ ไลน์บ้างเฟซบ้างและที่สำคัญคืออะไรนะเพจค่ะคำว่าเพจซึ่งดิฉันไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้เลยดิฉันมาโครงการเนี้ยดิฉันรู้ว่าเออวิธีสร้างเพจอะไรต่ออะไรแบบเนี้ยก็ก็พอจะได้นะคะแต่ก็ยังไม่เก่งถามว่าก็ขอขอบคุณ ผู้ที่สนับสนุน งบประมาณในโครงการนี้นะคะแล้วก็ที่จะลืมซิไม่ได้เลยคืออาจารย์อาจารย์ที่เราไม่ทราบนะคะว่าอาจารย์มา รู้จักชุมชนหมู่สามแขวงสามวาตะวันออกได้อย่างไร แล้วก็อาจารย์มาเลือกชุมชนดิฉัน หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลตรงนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะโครงการหวังว่าผู้สนับสนุนคงจะให้โอกาสดิฉันอีกต่อต่อไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการที่ดีๆแบบนี้เอามาให้กับชุมชนหมู่สามแขวงสามวาตะวันออกนะคะถ้าไม่มีโครงการอันนี้เราคงไม่ไปไหนแล้วค่ะอยู่กับที่ ไม่มีความรู้ที่อันเนี้ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่สนับสนุนเรา งบประมาณให้เรามาจัดในครั้งนี้นะคะแล้วก็อาจารย์ที่นำทีม ทีมงานนักศึกษาและทีมงานของอันนี้ค่ะและที่สำคัญที่สุดคือ มหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะอันนี้ดิฉันรู้จักชื่อมานานแต่ดิฉันยังไม่เคยสัมผัสกับอาจารย์หรือ คนในมหาลัยนะคะไม่คิดว่าชื่อชุมชนหมู่สามแขวงสามวาตะวันออกหรือนางสายหยุดยศกลางจะเข้าไปอยู่ใน ทีมงานมหาลัยด้วยนะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ